ย่าย่ามาแล้วจ้า
โกสนเป็นไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่ายค่ะ ชอบดินโปร่งร่วนซุย อากาศถ่ายเทได้ดี ไม่มีน้ำขังแฉะ มีอินทรีย์วัตถุปานกลาง แสงแดดมีส่วนช่วยให้สีของใบโกสนเป็นเงางามนะคะ แต่ไม่ควรรับแดดทั้งวันค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ย่าย่าภาวนาชาแนลค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูโกสนนะคะ ทำได้ไง โกสนใบสวย สวยมากค่ะ เอ้ยะ โกสนที่หน้าบ้านนะคะ พาเพื่อนๆมาดูโกสนที่หน้าบ้านนะคะ เพราะโกสนที่หน้าบ้านของย่าย่า แตกกิ่ง แตกพุ่มเยอะค่ะ เพื่อนๆมาดูพุ่มตรงนี้ก่อนนะคะ ดูสิคะเนี่ยนะคะย่าย่าแหวกให้ดูนะคะ เนี่ยเขาจะแตกกิ่งมาเองนะคะ เราไม่ได้ตัดยอดนะคะ อันนี้ย่าย่าปลูกมาประมาณสองปีค่ะ เนี่ยเขาจะแตกกิ่งมาเองอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างในหน่อยนะคะแหวกไปดูดินหน่อยค่ะ อ่านะคะนั่นนะคะ ดินโปร่งนะคะ ถ้าดูทางด้านหลังนี่ดูทางด้านหน้าของโกสน อาจจะดูเหมือนมืดนะคะ แต่ดูทางด้านหลังและดินโปร่ง เนี่ยนะคะ นี่เป็นพื้นที่ด้านหลังโกสนนะคะ จะเห็นว่าระหว่างต้นโกสนกับกำแพงบ้านนะคะ จะมีที่ว่างอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเซนนะคะ หรือประมาณหนึ่งเมตรนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นคลังปุ๋ย เวลามีใบไม้ทับถมกันเยอะๆ ย่าย่าก็จะเอามา เทไว้แถวๆติดกับกำแพงนี้นะคะ คือให้ห่างจากรากของโกสน หรือบางครั้งที่เรามีเราทำอาหารนะคะ จะมีน้ำล้างปลา หรือมีเศษหัวปลาบ้างนะคะ ถ้าเราไม่เอาไปทำปุ๋ยหมัก เราก็มาราดไว้ริมๆกำแพงตรงนี้นะคะ แล้วพอย่อยสลายรากรากโกสนก็ดูดซึมไปใช้ได้เลยค่ะ อันนี้ย่าย่าคิดเอาเองนะคะ ว่าอาจจะเป็นคลังปุ๋ยเขาได้คลังปุ๋ยที่ดีนะคะ ต้นเขาเลยเป็นต้นใหญ่นะคะ ใบใหญ่ และประกอบกับส่วนอื่นด้วยนะคะ เพราะเรามีการใช้ ปุ๋ยอย่างอื่นด้วยนะคะ ที่ย่าย่าใช้อยู่ประจำที่ใช้อยู่ประจำก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สัปดาห์ละสองครั้ง เพื่อนๆดูนะคะ นี่โกสนต้นนี้นะคะ อีกต้นหนึ่งนั่นจะเห็นว่ากิ่งเขาแตกขึ้นมาเองนะคะ เมื่อถึงเวลา เหมาะสม หรือถึงเวลาที่เขาแก่ตัวขึ้นมานะคะ เนี่ยเขาแตกขึ้นมาเองหลายๆกิ่งเลยนะคะ ตรงนี้เราไม่ได้เด็ดยอดนะคะ และไม่ได้ตัดตัดต้นนะคะ คือความอุดมสมบูรณ์อาหารพร้อมนะคะแสงแดดพร้อมเขาสมบูรณ์เต็มที่เขาก็แตกกิ่งออกมาเองค่ะ อุ้ยเจอตัวนี้นะคะ เจอน้องหอยนี่ต้องเอาออกนะคะ ยอมเสียใบไปหนึ่งใบเลยค่ะ เด็ดไปพร้อมน้องหอยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปปล่อยที่อื่น เวลาเราไปธุระนะคะ เอาไปใส่ที่ไว้ก่อน แล้วออกไปธุระก็ไปปล่อยไว้ที่ต้นไม้ที่มีป่าเยอะๆนะคะ ที่ไม่มีต้นไม้หลัก เพื่อนๆดูต้นนี้สิคะ ที่ยอดข้างบนนะคะ มีใบสีเหลืองข้างล่างใบแดงค่ะ ต้นเดียวกันนะคะ ดูนะคะ เนี่ยนะคะ ต้นสวยๆนะคะ นี่ต้นนี้เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ เนี่ยดูสิคะโกสนใบเขาสวยๆนะคะ ใบสีแดง เนี่ยต้นข้างๆกันก็ใบเขียวนะคะ ตรงนี้โดนแดดครึ่งวันนะคะ เพราะอีกด้านด้านข้างของโกสนจะเป็นกำแพงรั้วบ้านค่ะ ช่วยบังแดดช่วงบ่ายให้นะคะ เขาจะโดนแดดตั้งแต่เช้าจนเที่ยงค่ะ เจอน้องหอยก็เอาใส่ที่ไว้นะคะ ต้องเก็บทันทีค่ะ ถ้าเราไม่เก็บทันทีนะคะ เขาหายไปเจออีกทีนึงเขามีลูกเยอะแล้วค่ะ หอยทากนี้จะออกไข่ครั้งละหลายๆฟองนะคะ นี่ช่วงเที่ยงค่ะ พาเพื่อนๆมาดูโกสนช่วงเที่ยงนะคะ ว่าใบเขาจะเหี่ยวหรือเปล่านะคะ เดินถ่ายรูปช่วงเที่ยงเห็นเงาตัวเองด้วย ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเลยค่ะ ต้นโกสนดูไม่เฉานะคะ เขาจะดูสดชื่นทั้งวัน ปกติย่าย่าจะรดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะคะ ยกเว้นวันไหนไม่ว่างก็จะเว้นเป็นหนึ่งวันค่ะ โกสนนี้นะคะ อายุประมาณสองปี ย่าย่าปลูกเองตั้งแต่เป็นกิ่งเล็กๆนะคะ เอามาปักชำก่อน แล้วเลี้ยงอนุบาลไว้พอแข็งแรง ก็เอามาลงดินที่หน้าบ้านนะคะ ดูสิคะ โกสนสีสวยนะคะ เนี่ยที่ก้านใบจะเห็นสีเหลืองชัดเจน เพราะตรงนี้เขาอยู่กลางแจ้งนะคะ อยู่กลางแดด ปกติย่าย่าจะราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สัปดาห์ละหนึ่งถึงสองครั้ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราทำเองนะคะ ก็เลยรดโดยไม่หวง เพื่อนๆดูสิคะก้านใบสีแดงเขาก็สวยนะคะ เป็นสีชัดเจนและอีกใบเป็นสีเขียวนะคะ นี่คือความมหัศจรรย์ของต้นโกสนนะคะ พอดูใบของโกสนนะคะ ใบสวยมากเลยค่ะ มีหลากหลายสี อย่างต้นนี้นะคะ เพื่อนๆดูสิคะ บางใบเป็นเกลียวด้วยนะคะ เนี่ยเป็นเกลียว และใบสีเหลือง สีเขียว สีส้ม สีแดง แล้วย่าย่าดึงใบนะคะ ดูสิคะ เขาไม่ขาดนะ ใบแข็งแรงนะคะ ย่าย่าราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ใบเขาแข็งแรงค่ะ แล้วย่าย่าย่าเนี่ยรดด้วยวิธีพิสดารนะคะ เดี๋ยววันหลังย่าย่าจะทำคลิปให้ดูนะคะ ว่าไม่ได้ไม่ได้ราดรดวิธีปกตินะคะ วันนี้จะให้เพื่อนๆชมสีสวยๆของใบโกสนก่อนนะคะ ค่อยลงรายละเอียดอื่นนะคะ ว่าที่ตัวเองราดรดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงวิธีพิสดารคือแบบไหนนะคะ สัปดาห์ละสองครั้งนะคะ ส่วนปุ๋ยคอกก็ให้บ้างนะคะ สองเดือนต่อหนึ่งครั้งประมาณนี้นะคะ เพราะถ้าเราไม่ให้ปุ๋ยคอกเลยก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปย่อยธาตุอาหารในดิน เขาก็ต้องมีปุ๋ยคอกบ้างนะคะ เพื่อให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ย่อยธาตุอาหาร ซึ่งทำให้ต้นโกสนนะคะ รากโกสนก็ดูดมาใช้เลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบ และใบอยู่กลางแดดอยู่กลางแจ้งนะคะ ใบเขาก็สังเคราะห์แสงค่ะ ก็เลยเป็นต้นที่แข็งแรงอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละค่ะ ตั้งแต่ปลูกโกสนมานะคะ ย่าย่าไม่เคยเจอศัตรูพืชตัวใดเลยนะคะ นอกจากหอย หอยนี้เขาจะมาดูดน้ำเลี้ยงที่ใบนะคะ ถ้าเราไม่เก็บออกไป ใบโกสนใบนั้นจะซีด และในที่สุดก็จะเหี่ยวไปค่ะ ความอุดมสมบูรณ์และการที่มีอยู่ในท่ามกลางแสงแดดที่เหมาะสมนะคะ ทำให้โกสนแตกยอดแตกใบนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะให้แตกยอดเยอะเราอาจจะเด็ดเด็ดยอดตรงนี้นะคะ เขาจะแตกกิ่งแตกใบเยอะ แต่นี่ย่าย่ายังไม่เด็ดนะคะ ตรงที่ย่าย่าชี้อยู่ตรงนี้นะคะ เราเด็ดยอดทิ้งก็ได้ค่ะ เด็ดยอดตรงนี้ แล้วเขาจะแตกกิ่งเยอะ อันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เขาแตกกิ่งเยอะ แต่ย่าย่ายังไม่เด็ดนะคะ ต้นนี้ก็ยังไว้อย่างนี้นะคะ จะให้น้องเขาสูงไปเรื่อยๆค่ะ จะสังเกตนะคะว่าต้นสีแดงไม่มีกิ่งแขนงที่แตกขึ้นมาเองนะคะ สำรวจดูแล้วนะคะ ทุกต้นที่เป็นต้นใบสีแดงนี้นะคะ ไม่มีกิ่งแขนงที่แตกขึ้นมาเอง นอกจากเราจะ ตัดเขาแล้วเขาจะแตกกิ่งใหม่นะคะ โกสนเป็นไม้มงคลนะคะ เนื่องจากชื่อพ้องกับคำว่ากุศล จึงนิยมปลูกเป็นไม้ประดับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด ปักชำหรือตอนกิ่ง ใบอ่อนโกสนเอามาทำอาหารได้นะคะ วิธีการดูแลโกสนก็ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆนี้เที่ยงแล้วนะคะ เวลาเที่ยงนี้โกสนจะโดนแดดเต็มที่เลยนะคะ ใบจึงสวยและแข็งแรง ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปจนจบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อด้วยนะคะ ย่าย่าขอขอบคุณทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย